ห้าคะแนนเมื่อก่อน ตอนนี้ให้เจ็ดเดี๋ยวไปอ่านอีกก็ภาวนาให้มันเป็นแปดเป็นเก้า
สวัสดีครับผมนาย เอกฮาร์ล็อกเกอร์นะวันนี้เราก็จะมาเปิดหน้านะครับ
อ่ะ อาจจะใจดีกลุ่มแรกให้สิบเต็ม
ไอ้เหี้ยกล้องมีหมองด้วยสัส
อ่ะโอเคหลังจากนั้นกลุ่มนี้ก็ไปคุยกันเรื่องรายละเอียดว่าเธอต้องเก็บข้อมูลอะไรเพิ่มเติมเธอต้องคุยกันนัดกันนัดกันก็คือตามแผนการดำเนิน
การทดลอง การ
ความหล่อผมสู้พี่เอกไม่ได้หรอกครับ
เออ แล้วทีนี้
พอดีเลยพี่เอกหล่อเกิน
ทำที่บ้านแล้วมีโอกาสที่ยกมาให้ครูดูไหมหรือว่า
คลิปนี้ก็เป็นคลิป
ยังไง หรือว่าเธอทำที่ห้องช่างเธอแล้วฝากไว้
สาระนะครับ ก็ไปดูเลยครับ
ครูจะไปชื่นชม
ดูอะไร เดี๋ยวเดี๋ยว
เปิดหาดูครับ
ก็หู้แล้ว <laughs> กูถามว่าแต่ละขั้นตอนละขั้นตอนไหนที่ยกมาที่โรงเรียนกอครูจะไปเฮือกขวดและกำลังใจคุณไปดูแบบเครื่องฟอกอัจฉริยะของเขาว่า
ไม่ได้สวยครับไม่ต้องดูครับ
ก็น่าจะมีอยู่มั้งครับ
ทำเป็นทำแบบอะ
อ่าต้องมีห้องห้องช่างเราน่าจะมี
เราถ่ายวิดีโอ
ถ่ายวิดีโอเดี๋ยวลงเลยไม่ตัดด้วย
ถ้าไม่มีที่เก็บเธอก็มาฝากห้องนี้
ครับ
ถึงเวลาเธอก็ยกไปประกอบ
มึงมามามีเสียงครูให้
แล้วครูจะไม่แอบดูครูจะไปดู
ได้ได้ได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเป็น
ไม่แอบอะ
เป็นเสียงแบบ
เอ่อทุกขั้นตอนเก็บทั้งภาพวิดีโอ
ดนตรีคล้ายๆดนตรี
เพราะเธอจะต้องตัดต่อวิดีโอ present โชว์
ทำไมมันหล่อใช่ไหม
ค่ะ
ลงคลิปลงคลิปเลย
โอเคนะคะ ต้องเก็บนะ เก็บทุกขั้นตอนเลยห้องอื่นเขาเก็บตั้งแต่เขามานั่งฟังครูช่วยกันวิเคราะห์สถานทุกอย่างเลยค่ะ จินตนาหยอกทุกอย่างเลยค่ะ
ไม่ใช่ใช่ใช่
แล้วแม้แต่ที่เธอไปปรึกษาใครคะ ที่ปรึกษามีคนเดียวเหรอเอ่ยที่ปรึกษามีกี่คน
ไม่มี
ธนพัฒน์อะค่ะทุกขั้นตอนที่ปรึกษาค่ะครูที่ปรึกษาครูธนพัฒน์สูงเนินครูเอก
ไม่มีเลยครับ
ครับ
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นทุกขั้นตอนให้เก็บ เพราะทำไมว่าต้องเก็บขณะที่เธอไปขอคำปรึกษา มันบ่งบอกถึงว่าเราไม่ได้
เย็ดโลหล่อ
โมเม station ขึ้นมาเองถูกไหมคะอ่ะเอาไปไกลๆกลุ่มนี้ จะเป็นกลุ่มแรกที่ครูจะดูกลุ่มนะ
โอเค
ดูสิ่งประดิษฐ์
ดับเบิลวัน
แล้วห้องนี้จะเป็นจะเป็นห้องเดียวที่
ด้วยกัน
เป็นสิ่งประดิษฐ์ที่น่าคิดว่าจะอัจฉริยะ
น่าจะด้วยนะ
น่าจะ
อันนี้ตรวจไปกี่ครั้ง
ผมว่าเราจะอัจฉริยะไหมวะเพชร
สวัสดีครับผมผมนายเพชรนะวันนี้เราก็จะมาโชว์ไข่นะครับ
ครูให้เธอส่งได้แล้วมั้งคะ อ่าฟังนะ รูปเล่มครูจะตรวจรูปเล่ม ทีนี้ครูจะหักคะแนนรูปเล่มเรียนการใช้โปรแกรม Microsoft Word จากคุณครูท่านหนึ่งมาแล้ว เอามาใช้ให้
เปิดคลิปดิมึงตั้งกล้องนี่เลยเหรอ
เกิดประโยชน์
ตั้งไปเลยอย่างนี้เลยเหรอ
เออ
ไม่คนดี
ชื่อโครงงานโครงงานนะคะพ่อโครงงานกับลูก
ของกูโง่
ไอ้ภูมาทางนี้หลอนอ่ะเหมือนจะหมีกองกอยพอหน้าครูมาทางนี้โครงงาน
เอาลงคลิปเลย
เฮ้ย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 
ชุดอ่างล้างมือโรคถุงเท้าสี
ลงคลิปเหรอหายแล้ว
โควิด
ไม่ไม่ตัดอะไรเลยลงเลย
อ่า
ถามจริง
เออ ลงหนึ่งชั่วโมงอ่ะ
ทุย
เราไม่บอกเมื่อกี้ครูแค่นำ
คุณผู้ชมผมขอโทษครับ
เอ๊ะเพิ่งสองนาทีเองอ่านได้ตั้งนานละ
เสนอ แล้วครูบอกว่าจะเอาหนึ่งก็ได้สองก็ได้หรือจะเอาอื่นก็ได้
ทำอะไรวะ
ให้แนวคิดเธอจะ
ไม่รู้เหมือนกัน
มันต้องปิดตรงกูเนี่ย
ปรับ
แล้วพวกมึงแม่งจะแบบจะหน้าใสขึ้น
ก็
เป็นไง
เฮ้ยใส่จริงว่ะ
แต่เราก็น่าจะคิดเยอะ
กูทำไปเลยแม่งถูกเฉยเลย
เกี่ยวกับเหี้ยนะ
ๆเวลาเล่นนะ รายชื่อคณะทำโครงงานเธอไม่ต้องวงเล็บให้ครู คนที่จะส่งรอบหลังนี่นะ
ขอโทษครับพอดีรอครับ
ก็นี่ตัดแล้วเหรอ
เวลาเขียนคือหนังสือสองจุดหนึ่งหรือหนึ่งนายเฉลิมชัยเลขที่
อ่าน
เดี๋ยวไปถึงมัธยมเลย
เด็กหญิงระยะ
เฮ้ยมึงมาต่อตีเหี้ยอะไรเดี๋ยวกูจะตีออกกล้องหรอก
ตอนเธอเรียน ไม่ตอนที่เธอส่งเล่มนี้ให้ครูเช่นครูเล่มนี้เขาเรียกว่าโครงอะไรคะโครงร่างชั้น
แล้วเต้กลับบ้านกี่โมงถ่ายกันอยู่
ถ่ายอะไรถ่ายถ่ายลง TikTok
วันนี้กลับเร็ว เดี๋ยวไปดีแล้วเดี๋ยวไปด้วย
ถ่ายถ่ายอยู่วะ ถ่าย
ที่
ใคร
ทำแลบ
ที่คุยเนี่ยค่ะ
ไม่
เฮ้ย
ใช่นะทำอะไรบ้าง
save มันไว้ด้วย
เดี๋ยวไปกอเอา
save ลงที่ไหนก็ได้
เดี๋ยวส่งให้ในไลน์
ไหวไหม กันไว้ก่อนเผื่อมันหาย
ไม่ไหวเนาะ ไม่ไหว
มีอำนาจมีตี
เหรอ
เลยไหม
ถ้าเป็นครู
ถ่ายแล้วไม่รู้จะพูดอะไรวะ
ไอเอกไม่มี ไอเอกไม่มีทำแลบใช่ไหมเดี๋ยวไปกอเอาเอง
ถ้าเป็นครูครูต้องเอาครูปรีดา
ก็เองเหรอเนี่ย
หรือไม่ครูพงษ์พันธ์ครูวิทยาศาสตร์เพราะมันชุดล้างมือของเรามันเกี่ยวกับอะไร
คุยอะไรกันวะ
ที่ครูถามว่าเธอต้องเอาครูเสนีมานี่คือเอามาปรึกษางานนั่นแหละไม่ไม่ครูถามว่า เธอจะเอาเข้ามาให้คำปรึกษาหรือว่า
ไอ้เหี้ย
ไม่ไม่
เฮ้ย
อ่างล้างมือ ชุดอ่างล้างมือ
ติดเหลืองด้วย
ชุด
ถ้า
นี่สี่นาทีแล้วอ่ะ
ไออ่างล้างมือถ้าเธอ
ถ้ามึงถ้ามึงแบบถ้ามึง
ไม่ทำเหี้ยอะไร
ไปเอาครู
ถ้ามึงแบบอยาก
คร
อยากให้คนูดูมึงเยอะกว่าเดิมอะมึงต้องทำซีรีส์วายออกมา
ว่าที่ร้อยตรีกิติครูอานบ
เอ้ยนี่ไง
ลูกไอ้เหี้ยงวดหน้ากูจะขาวกันไหมวะ
ถ้าแบบมันมีเวลาเซ็ตให้กำหนดแล้วใช่ไหม
อันนี้ทำแบบวะ
ไม่
ไม่วิดีโอ
วิดีโอธรรมดา
เธอต้องดูว่าใครที่เธอให้คำปรึกษาเรื่องกลไกการงาน
มึงถ่ายทำแบบ อุ้ย
ถ่ายลงอ่ะ
อุ้ย
ไม่มีไม่มีคลิปลงแล้วไงช่วงนี้
มันเป็นไปได้ไงครับทุกคน
ถ้าเธอไปครูนาฏศิลป์เนี่ย
มันเป็นไปได้ยังไงครับทุกคน
แค่เขาดูชื่อ แค่เขาดูชื่อกับดู ดูตำแหน่งอ่ะ
ทำไมกูหล่อแล้วดูดิ
มันมันไม่ใช่ก็จะไหม
อะไรอะไร
ความหล่อ
เขาไม่รู้
อะไร
ในกูยกให้
หรอกว่า
สั้น
ตัวเองครับ
จะมีความสามารถอะไรถูกไหมคะ
ความหล่อในกูยกให้ตัวเองครับ
แต่ถ้าเป็นครูครูจะเอาครูมาครูมาวิชานะคะเกี่ยวกับระบบการ
จริงไอ้เหี้ยแบบ
อันนี้เป็นทีมงานของผมเองครับ ทีมงาน YouTube ผมเอง
เพราะเขามีวิชาชีพ
เป็นไงครับ ทีมงานคุณภาพ
ใช่ไหมแต่ทีนี้ถามว่าคำว่าชุดของเราเนี่ยมันเกี่ยวกับอะไรคะเจล
เราเคยได้เงินกับมันไหม
มาเกาะดังครับมาเกาะดังครับ
ใช่ไหม
ฝากฝากไอจีด้วยนะครับนี่ครับ
ถามว่าครูเสน่ห์ได้ไม่ได้ แต่ถ้าเป็นครูเสน่ห์
ฝากเฟซด้วยครับนี่ครับ
เย้
วิทยาครู
ไปตามต่อด้วย
นี่กูต้องไปตัดด้วยเหรอฮะ
ครูอะไร น่าจะมี
มึงเปิดในมือถือก็จบไอ้สัตว์ลำบากอีกตัด
เออว่ะ
ไม่ทำ
ฝากไอจีฝากเฟซด้วยนะครับนี่ครับ
ครูเสน่ห์กับน้องครูปรีดา
นี่เลยนี่เลยครับ นี่แถวนี้แหละ
เอกตัดต่อคลิปเก่งด้วยไม่ใช่นะ มึงเอาไอจีกูไหลแต่มุมนี้มาเอาเนี่ยปึ๊บมาอย่างเงี้ย
โอ้
ไอเฟซเฟซตั้งแต่นี้อะเฟซตั้งแต่เนี้ยปึ๊บอย่างเงี้ย
ถามว่าถามเพิ่มได้ไหม
ใช่
อ่า
แล้วก็บอก
ลำบากไปเอง
โอเคนะก็
สวย
ลำบากกูจริง
ทำเป็นอันนี้ไง
ที่มา
รอบรอบอ่ะ
ทำอะไรวะ
เออ
เอาต่อมันน่าจะดีกว่า
วันว่างๆ ไม่ว่างแล้วตอนนี้ยังเรียนอยู่เลยเนี่ย
ตรงนั้น
ไม่มีอะไรถ่ายแล้วเอ้ยมึงถ่ายเลยเนี่ยอ่ะดูดิ
เสียงจะได้ยินชัดไหมว่า ไม่รู้เหมือนกัน
ของมัน
ถ่ายลงนี่แหละเออไม่มีอะไรลงแล้วช่วงนี้คลิปไม่มีคลิปลงละ
ทำไมเกี่ยวอ่างล้างมือเจออย่างเรา
เองไม่ มันตอนหาทำอยู่ตอนบ่ายมันว่างไง
เนี่ยเธอไปเจอเรื่องขี้คุณอ่ะ
มึงว่าเราทำอะไรในโรงเรียนได้บ้างวะ
มันคุณจะลากเรื่องไงอย่างว่าเชื้อโรคสร้างตัว
ได้ดิจีบสาวไปจีบเลย
โอ้โ
เชื้อ
ทำ
ห
โรคเกี่ยวข้องกับ
ปกเงี้ยเดี๋ยวเรายืนไอสี่คนแล้วก็ทำปกว่า
อ่างล้างมือมันเกี่ยวข้องอย่างที่มามันบอกสัมผัส
ว่างๆมาคุยกัน
จากตรงนี้ปุ๊บ
แทบไม่ได้คุยอะไร
ไม่มีอะไร
เธอ
เลย
เลยไม่มีอะไรเลย
ต้องมองว่าจากการแพร่เชื้อ
คลิปนี้โคตรมีสาระจริง
ใช่ไหมเรามีวิธีการป้อง
โคตรมีสาระเลยคลิปอื่นจีบสาวนะคลิปนี้อะไร
ป้องกันหรือบอกว่ากระทรวงสาธารณสุขเริ่มได้
สาระเลยเนี่ย
ใช่
ทำเหี้ยอะไร
มีมาตรการในการป้องกันดูแลตัวเอง
ถ้าคน
อะไรบ้างหนึ่ง
ถ้าคนที่แบบ
ชีวิตตามติดพี่เอครับวันนี้หนึ่งวันไปชมกันเลยครับ
ต้อง
หนึ่งวันเลยเหรอ
ต้องใส่แมส
อย่างนั้นเลยเหรอ
ตอนเช้ายังแปรงฟันให้ดูเลย
แล้วก็
มาตรฐานการป้องกัน
นะ
ถ่ายไปไปฟังไป
แล้วแล้วมาลงที่ท้ายคือมา
เฮ้ยทำไม บ้านกูมันเบี้ยวๆวะ
มันถึงจะมาโยงว่า
นี่จะเปิดหน้าร้านเลยครับ
ใช่
เฮ้ยจะเปิดดิคนจะได้อยากอยากดูไงจะเปิดจะเปิด
แต่ด้วยสภาพปัจจุบันถ้าเราวิเคราะห์ที่ในโรงเรียนถ้าเราแยก
คนจะได้แบบเอ้ยอยากเห็นหน้าจังเลยเปิดได้ไหมคะแบบเราก็เล่นตัวไงเล่นตัวให้
โอเค
โรงเรียนแม่สายศึกษาเป็นโรงเรียนเป็นสถานศึกษาแห่งหนึ่งที่เป็นศูนย์กลางการรวมของ
เขาแบบ อยากเห็นเรา เหมือนพี่เอกไงเหมือนพี่เอกอะพี่เอก Heartrocker อะ
นักเรียนจังหวัด
อันนี้ก็พี่เพชรฮาร์สเต้
และโรงเรียนที่มาตรฐานว่าทุกคนต้องปฏิบัติตามมาตรการ
ฝาก ฝากเพลงด้วยนะครับ ยามหนาวของเอกฮาร์โลเกอร์ครับ
แล้วโรงเรียนก็มีการให้บริการเรื่องของจุดล้าง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอก XZeET เอก XZeET อุ้ยโอ้โหเมื่อกี้สาวเต็มเลย
พร้อมกับติดแอร์แต่ด้วยว่าจุดล้างมือของเราเป็นจุดล้างมือที่ต้องใช้ระบบในการใช้มือ
สาวเต็มเลยเมื่อกี้ อืม
นี่ครับว่าจะฝาก
สัมผัส มือเนี่ยมันจะตั้ง
อะไรวะ
ซื้อฝากของ
มือ ครับซึ่งมือคนคนเราอ่ะ จะใช้มือในการสัมผัสทุกที่เลย
ฝากฝากฝากเฟซเลยนะครับ นี่ไงครับ
เพราะนั้นความเสี่ยงมีเยอะไหม
โอ้กล้องกระจอกไม่โฟกัส
ที่นอกก็บอกมาเราจากเมื่อกี้เราพูดถึงอ่างล้างมือแล้วใช่ไหมซึ่งโดยปกติทั่วไปอ่างล้างมือทั่วไปเป็นอ่างล้างมือที่
โอ้ใกล้ๆดิ จีด้วย
ที่ยังใช้ระบบสัมผัสที่ต้องใช้มือสัมผัส
ฝากไอจีหน่อยนะครับอืม
ซึ่งปัจจัยนี้มันทำให้โรงเรียนเกิดภาวะอย่างไรคะ
เออ
นี่เลยแหกตาแหกตูดมึงด้วยสัส
คณะผู้จัดทำโครงงานโรงเรียนแห่งนี้
แอ โอ้
เฮ้ยเอาใหม่ดิเอาใหม่ดิ
เดี๋ยวพี่เอกต่อต่อต่อเอาละกัน
เรื่องชุดอ่างล้างมือ
มันต้องกดโฟกัสหรือเปล่า
ใช่ไหมคะอ่าเพราะนั้นทำไมเราถึงเป็นชุดอ่างล้างมือ
กล้องกล่องไม่
เรายังไม่ได้ไม่มีนี่นะเราต้องบอกว่าที่อ่างล้างมือคือ และประกอบกับที่อ่างล้างมือ
ไอ
อ่าเคยต้องครูบอกเข้าใจว่าอ่างล้างมือ
ไม่ต้องพยายามครับ ถ้าคนไม่ใช่ไม่ต้องพยายาม
ไอ้เหี้ยไม่ได้วะเฮ็ด
อืม
สงสัยมันไม่อยากติดไม่อยากให้ติดตามวะ
เออเฮียอะไรวะ
หรือว่าได้
มันล้ำไปเพราะนั้นก็คือมันก็จะมีระบบ
โอ้โห
เนี่ยเดี๋ยวพี่ตัดพี่เอกตัดต่อเอาละกันนี่ไงแปะมือ
อยู่สองระบบ ใช่ไหมคะ ล้างมือด้วยน้ำก่อน
ไปอีกแล้วไปอีก
กับอย่างหนึ่งคือล้างมือด้วย
แต่แล้วไงแต่ตั้งแต่เมื่อกี้อะ
เนี่ยคือที่มาของอะไรคะ
ฝากช่อง TikTok ด้วยครับ
ของของของโรงเรียน
มี TikTok ด้วยเหรอ
ครับ แต่ผมไม่เล่น
ทีนี้ต่อจาก
รู้ตามเยอะด้วยสามสิบเก้าคน
ตรงนี้ต่อถึงวิธีการ
เย้สามเก้าอ่ะ
ใครไม่รู้
เอาเรื่องจัด
วิธีการป้องกัน ให้พูดถึงเรื่องมาตรการ
วันนี้เราก็จะปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม
แล้วก็
ถ้าใครอยากให้ถ่ายอะไรกับเพื่อนอีกบอกมาได้นะฮะ
จากตรงนี้ปุ๊บต้องโยงมาที่ปัญหาสภาพปัญหาที่
ไปละ
เปิดตัวครับ
เฮ้ย